โอเค ในเรื่องของ สอง ซี เอ นะฮะสำหรับเจ้าตัว Redmi เค สามสิบ ตัวนี้นะฮะก็สามารถที่จะ รองรับ สอง ซี เอ ได้ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว X Mobile ทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วกับ Alex นะครับ วันนี้เรามีโมเดลใหม่เข้ามาอีกแล้ว นั่นคือ Redmi เค สามสิบ นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นตัว สี่จี ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ตัว ห้าจี นะ เพราะว่า Redmi เค สามสิบ เนี่ยออกมา โอ้โห ย่อยโมเดลเนี่ยมาเยอะมากเลยทั้ง เค สามสิบ สี่จี เค สามสิบ ห้าจี เค สามสิบ Pro เค สามสิบ ไอ ก็มีนะฮะ ล่าสุดถ้าจำไม่ผิดนะฮะ อ่ะ โอเค เรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านี่นะฮะ นี่ตัวสีนี่ฮะ ออกชมพูพิงค์มาเลยนะฮะ ตรงนี้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะ เรามาแกะกล่องกันเลยนะฮะ ก็ตรงนี้ก็จะ ให้ในเรื่องของคู่มือนะฮะ แล้วก็ นี่ฮะ ซิลิโคนเคส เป็นแบบใสนะฮะ มาในแบบสไตล์ที่เขาเคยให้มาเลยนะฮะ อย่างนี้นะฮะ เป็นซิลิโคนเคสใส ให้มานะครับ แล้วก็ เข็มจิ้มซิมอยู่ตรงนี้ อ้าว ไม่มีอะไรละตรงนี้ อ่ะ เรามาดูในกล่องกัน ในกล่องก็จะมีนี่ฮะ standard standard เลยนะฮะ ก็จะมี wall charge ที่เป็น อ่า เป็นสายชาร์จที่เป็น Type C นะฮะ ตรงนี้ นะฮะ ให้เพื่อนๆดูกันนะฮะ เพื่อนๆบางคนก็อาจจะ รู้แล้วนะฮะ โมเดลนี้นะฮะ เพราะว่า มีนักรีวิวหลายๆคนก็เอามาให้รีวิวกันเองบ้างแล้วนะครับ อ่ะ มาดู wall charge กันดีกว่า wall charge นะฮะ เป็น fast charge แบบ สามสิบ วัตต์นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ มา มาดูกันพร้อมกันเลย เนี่ยฮะ อ่า สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ อ่า นะฮะ สามสิบ วัตต์นั่นเองหรือเปล่า นะฮะ ห้าโวลต์ออกที่ สาม เอ ห้า โวลต์ออกที่ สาม เอ สิบสอง โวลต์ออกที่ สองจุดสองห้า นะฮะ แล้วก็ ยี่สิบ โวลต์ออกที่ หนึ่งจุดสามห้า เอ นะฮะ นะฮะ จะกี่วัตต์เราก็เอาตัวโวลต์นะฮะ คูณกับตัวแอมป์นะฮะ ก็ประมาณ สามสิบ วัตต์นะฮะ ประมาณนั้น นะครับ โอเค น่าจะใช่ละ ก็เปิดดูกับพร้อมๆกับเพื่อนๆกันเลยนะฮะตรงนี้ว่ากันไป อ่ะเรามาดูในเรื่องของ body กันเลยดีกว่า body สไตล์ เนี่ยฮะด้านหลังก็จะเป็นกล้องสาม กล้องสี่ดิอ่ากล้องสี่นะฮะ จะอยู่ในตรงกลางเลยฮะดูสมมาตรแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น แฟลช แอล อี ดี นะฮะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะแฟลช แอล อี ดี จะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็ มีกล้องสี่ตัวเรียงกันอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ ที่ตรงไส้ในวงกลมเนี่ยเขาจะเขียนว่า Design by Redmi นะฮะ เนี่ยตรงนี้เขาก็จะเขียนว่า หกสิบสี่ เอ ไอ Super Camera นั่นเองนะฮะแล้วก็ด้านล่างเนี่ย ก็จะ ไม่มีอะไรเลยนะฮะไม่มีไม่มีคำว่ามี Redmi อะไรอยู่ตรงนี้เลยนะฮะด้านหลังก็จะเป็น คล้ายๆ พลาสติกนะฮะไม่เชิงกระจก นะฮะพลาสติก เรียกว่าเป็นพลาสติกนะฮะไม่เชิงกระจกนะฮะ เป็นพลาสติกนะฮะด้านขวาก็จะเป็น fingerprint นะฮะบวกกับปุ่ม volume นะฮะ ตรงหน้าจอก็เป็น แบบ หกจุดห้าเจ็ด นะถ้าจะไม่ผิดเดี๋ยวนะ ขอลองดูอีกทีนึง นะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ <laughs> ว่ามันจะเท่าไหร่นะอันนี้ก็คือเปิดพร้อมกับเพื่อนๆเลยแล้วก็ได้เพิ่งได้มานะครับผม ด้านซ้ายนะฮะก็จะเป็นถาดซิมอยู่ตรงนี้นะฮะ ด้านบนก็น่าจะเป็น ไอ อาร์ Buster แล้วก็รูไมค์ ด้านล่างก็มี Headphone Jack สามจุดห้า มิล ที่ชาร์จ Type C แล้วก็เป็นลำโพงนะฮะนอกนั้นก็จะไม่มีอะไรแล้วจะเป็น มือถือที่ทรงสไตล์ฮิตๆกันนะปัจจุบันนี้นะฮะทั้งในแบบอีกค่ายมือถือนึงก็จะ ประมาณนี้นะฮะมี fingerprint ข้างนะฮะก็จะมี ตรง layout ตรงนี้นะฮะกล้องจะไว้ตรงไหนก็แล้วแต่นะฮะแต่ของ Redmi Red เค สามสิบ นะฮะ Redmi เค สามสิบ ก็จะไว้ตรงกลางนะดูสมมาตรนะฮะถ้าเป็นประมาณนี้แรกชอบนะฮะมันสวยดีนะฮะดูสมมาตรนะบางบางค่ายก็จะเอาไว้ทางนี้นะฮะด้านซ้ายนะฮะก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่ใครชอบนะไม่ได้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะฮะด้านหน้านะฮะก็จะเป็นกล้องนะฮะสองตัวอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะทำงาน ในเรื่องของอะไรบ้างจะเป็นเลนส์วายหรือจะเป็นเลนส์ depth ธรรมดาเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง นะฮะก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะฮะในเรื่องของแกะกล่องก็จะมีประมาณนี้นะฮะโอเคผ่านไป อ่ะโอเคก่อนเราไปดูอย่างอื่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ อ่ะเราไม่ได้ชั่งน้ำหนักกันมานานละนะฮะแล้วก็หลายๆนักรีวิว ในประเทศเรานะฮะก็ได้รีวิวไอ้ตัวเนี้ยไปบ้างแล้วนะฮะก็ หลาย สองสาม เดือนแล้วเหมือนกันนะฮะแต่ตอนนี้ เรามารู้ในที่ยังอาจจะไม่รู้กันบ้างดีกว่า หรือใครรู้แล้วก็ว่ากันไปนะฮะแต่ว่าเราไม่ได้ชั่งน้ำหนักกันมาแล้วเดี๋ยวเราจะได้ดูน้ำหนักของเจ้าตัว Redmi เค สามสิบ กันดีกว่าว่าแท้ๆแล้วมันหนักเท่าไหร่นะฮะก็ อยู่ประมาณนี้ฮะหนักอยู่สองร้อยเก้ากรัมนะฮะบวกเคสก็น่าจะบวกไปอีกประมาณสิบกรัมก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยยี่สิบนะฮะประมาณนั้นนะฮะถ้าบวกเคสเข้าไปนะฮะแต่ถ้าตัวเปล่าๆเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสองร้อยเก้านะฮะถึงสองร้อยสิบกรัมนะฮะก็มีน้ำหนักกันประมาณนั้นมีน้ำหนักเหมือนเดิมนะฮะอ่ะเรามาดูในเรื่องของความกว้างกันเลยดีกว่าความหนาความหนา ความหนานี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดจุดแปด นะฮะ แปดจุดเก้า นะฮะนั่นคือความหนามาดูความกว้างกันเลย นะฮะเราไม่ได้วัดกันมานานแล้วนะฮะในรีวิวนี้นะฮะ เพราะว่า นักรีวิวอื่นรีวิวอย่างอื่นไปหมดละเรามารีวิว ดูในเรื่องของกายภาพมันมั่งดีกว่านะฮะ ความกว้างอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดเจ็ด นะฮะอยู่ เจ็ดสิบหกจุดเจ็ด มิลลิเมตรนั่นเองเรามาดูความยาวกันดีกว่าความยาววัดด้วยนี่เลยแน่นอนกว่านะฮะ ปึ๊บ นะฮะเอาง่ายๆเลย นี่ วัดกันอย่างนี้เลย เทียบด้วยตาเปล่า อยู่ที่ประมาณ สิบหก จุดสาม นะฮะก็ หนึ่งร้อยหกสิบสามมิลลิเมตรนะฮะประมาณนั้น นะฮะถ้ามาวาดวาดกันอยู่ประมาณนี้นะฮะหนึ่งร้อยหกสิบสามมิลลิเมตรนะฮะนั่นคือความยาวของเจ้าตัว Redmi เค สามสิบ นั่นเองอ่ะผ่านไปสำหรับในเรื่องของ body โอเคมาในเรื่องของเซนเซอร์กันบ้างดีกว่าสำหรับเซนเซอร์นะฮะอ่ะเรามา test จี พี เอส กันเลย จี พี เอส ถือว่าทำงานได้ดีมากๆเลยฮะอันนี้ให้ร้อยเต็มร้อยเลยนะฮะอันนี้นะครับในเรื่องของ จี พี เอส นะฮะจะดูจาก in view in use นะฮะ in view อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด in use อยู่ที่ สามสิบสี่ แล้วจะมีโอกาสขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะเพื่อนๆจะเห็น นะฮะในเรื่องของ จี พี เอส นะฮะเอาไปร้อยเต็มร้อยเลยก็แล้วกันนะฮะในเรื่องของ M อ่า Camera สอง เอ พี ไอ สำหรับใครที่จะไปลง Gcam นะฮะ ก็มาเต็มเลยฮะในเลเวลสามนะฮะก็คือเลเวลสูงสุดนะฮะก็คือสามารถที่จะลงอ่า Gcam ได้ง่ายๆเลยสำหรับใครที่อยากที่จะไปลองในเรื่องของอารมณ์ใหม่ๆของ ROM กล้องนะฮะ multi-touch นะฮะก็อยู่ที่ประมาณนี่ฮะสิบจุดเลยนะฮะมาแบบเต็มๆนะฮะหน้าจอถึงจะเป็นหน้าจอ ไอ พี เอส ธรรมดาก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่าก็มาถึงสิบจุดนะฮะสามารถมี glove mode ใส่ถุงมืออะไรก็ได้ นะฮะสัมผัสได้แน่นอนนะฮะในเรื่องของ เซนเซอร์นะฮะก็มาแบบสไตล์ นะฮะ standard เลยนะฮะก็มาครบๆนะตรงนี้ก็ถือว่าครบนะถึงแม้ว่า temperature sensor แล้วก็ pressure sensor จะไม่มาก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาอยู่แล้วนะฮะในส่วนนี้นะฮะอ่ะมาในเรื่องของ อาร์ เอ็กซ์ Monitor นะฮะตรงนี้นะฮะนะฮะ อาร์ เอ็กซ์ Monitor เรามาดูว่ามันจะรองรับในเรื่องของ อ่า สอง ซี เอ ไหมนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคในเรื่องของ สอง ซี เอ นะฮะสำหรับเจ้าตัว Redmi เค สามสิบ ตัวนี้นะฮะก็สามารถที่จะ รองรับ สอง ซี เอ ได้เช่นเดียวกันนะฮะก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ตรงนั้นนะฮะแล้วก็ช่วงคลื่นที่เขาจะปล่อยมานะฮะว่า อาจะปล่อยมาคลื่นเดียวเห็นไหมฮะมันก็จะ สลับไปสลับมานะฮะถ้าช่วงไหนจังหวะรวมคลื่นเขาก็จะรวมคลื่นให้นะฮะถ้าช่วงไหนไม่รวมคลื่นนะฮะมันก็จะขึ้นว่านอนแต่ถ้าช่วงไหนเนี่ยมัน มีการรวมคลื่นมามันก็จะขึ้น สอง ซี เอ ให้นะฮะวิธีสังเกตก็คือมันจะขึ้นเป็น อ่า สี่จี บวกหรือ แอล ที อี บวกอย่างนี้นะฮะเห็นไหมฮะมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะถ้าเป็นแบบนั้นก็ เชื่อไว้ได้เลยว่า device ตัวนั้นนะฮะโมเดลของ เพื่อนๆตัวนั้นนะฮะก็จะรองรับ สอง ซี เอ เช่นเดียวกันเดี๋ยวลดแสงนิดนึงนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะเกี่ยวกับเรื่อง สอง ซี เอ หรือไม่ใช่ สอง ซี เอ นะฮะก็เช็คให้เพื่อนๆดูแล้วโอเค โอเคสำหรับ Redmi เค สามสิบ ตัวนี้นะฮะเนื่องจากมันเป็นรอมจีนนะฮะแต่ว่าแรกได้ทำการลง ที ดับเบิลยู อาร์ พี แล้วก็ใส่รอม อี ยู ให้มันเป็นภาษาไทยไปเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ก็คือมีรอมภาษาไทยเรียบร้อยนะฮะนั่นก็คือ MIUI เวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดศูนย์จุดหนึ่งสาม นะฮะตรงนี้นะฮะก็ใส่ภาษาไทยไปเรียบร้อยแล้วในเรื่องของภาษาไทยและไม่แน่ใจว่าในเรื่องของ อ่า รอมกล้องที่มันเป็น Mi สิบ หรือ สิบ ที่ต่ำกว่านี้นะฮะมันจะมีในเรื่องของฟังก์ชัน กล้องประมาณไหนนะฮะแต่ว่าที่แอคเห็นก็คือในเรื่องของรอมกล้อง ของวิดีโอเนี่ยมันก็จะมี TikTok นะฮะ นะฮะก็จะมีในเรื่องของวิดีโอสั้นนะฮะก็คือเป็นถ่ายคลิป TikTok เนี่ยมันก็จะมีอยู่ใน Note เก้า เอส นะฮะอย่างที่เคยรีวิวมาแล้วนะฮะแล้วในเรื่องของภาพ อ่า slow motion เนี่ยก็ ปรับได้ คล้ายๆกันนะฮะแต่ในเรื่องของวิดีโอนะฮะตรงนี้นะฮะฟังก์ชันที่มีเพิ่มขึ้นมาที่ได้เห็นนะฮะก็จะมีในเรื่องของเนี่ยฮะ การถ่ายภาพเคลื่อนไหว ที่แบบเป็นเวลาเราจะไปถ่ายวิดีโอที่มันเป็นภาพเคลื่อนไหวเร็วๆนะฮะเราก็มันจะมีฟังก์ชันนี้ขึ้นมา แล้วก็จะมีในเรื่องของการอัดวิดีโอที่เป็น Vlog หรือ Vlog อะไรก็แล้วแต่ใครจะใครจะเรียกนะฮะตรงนั้นนะฮะก็เป็นฟีเจอร์หนึ่งที่ น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เป็นการถ่ายวิดีโอแบบ macro ตรงนี้ก็มีนะฮะแล้วก็ถ่ายวิดีโอแบบ Beauty นะฮะตรงนี้ก็มีให้นะฮะสามารถปรับ Beauty ได้ตรงนี้เหมือนกันนะฮะไม่แน่ใจว่า ใน MIUI ที่เวอร์ชันประมาณสิบ มันจะมีไหมนะครับเพราะว่าใน Redmi Note เก้า เอส นะฮะและก็ไม่ได้เช็คตรงนี้ว่ามันมีในเรื่องของ Vlog ตรงนี้ไหมหรือมีฟังก์ชันตรงนี้ไหมแต่คิดว่ามันไม่มีนะฮะเพราะ ที่จำได้ในการรีวิวตัว Redmi Note เก้า เอ็กซ์ มานะฮะแต่ว่าในในเรื่องของเจ้าตัว Redmi เค สามสิบ ที่เป็น สิบเอ็ด เนี่ย MIUI สิบเอ็ด เนี่ยมันมีฟังก์ชันตรงนี้มาให้นะฮะก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่สำหรับใคร ชอบที่ต้องการถ่าย Vlog อะไรนะฮะ มันก็สามารถที่จะเป็นคอนเทนต์ให้เราได้ ดีทีเดียวนะฮะไม่ต้องไป ตกแต่งเพิ่มอะไรมากมายนะฮะก็เป็นอะไรที่เป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆไปในเรื่องของรอมกล้องนะครับ สำหรับ เค สามสิบ ในเรื่องของงานวิดีโอนะครับก็อย่างที่บอกกันนะครับว่ามันก็จะมีในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆนะฮะข้างบนนะฮะทั้ง ถ่ายรูป สำหรับงานที่ว่ามีการเคลื่อนไหวนะฮะแล้วก็ งาน Vlog นะฮะก็เป็นมันจะเป็นคอนเทนต์นะฮะเป็นบล็อกบล็อกบล็อกเข้ามาให้เรานะเพื่อความสะดวกนะฮะว่าเราจะเลือก การเล่าเรื่องในการถ่ายวิดีโอสั้นแบบไหนนะฮะมันก็จะ มีให้มาหลายสไตล์นะฮะก็แล้วแต่เรานะฮะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของงานวิดีโอนะฮะก็มีในเรื่องของงานวิดีโอ macro ก็มีงานวิดีโอ beauty อย่างที่เคยบอกเพื่อนๆให้รู้กันนะฮะในเรื่องของงานวิดีโอนะฮะงานวิดีโอที่ใช้สำหรับ TikTok เลยนะฮะก็มีนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะฮะเนี่ยฮะ ช่วงนี้ใครเล่น TikTok นะฮะก็จะมีติดมาให้เลยนะฮะก็สะดวกดีสำหรับเพื่อนๆนะฮะมันก็จะสามารถถ่ายทั้งมุมกว้างถ่ายทั้ง เลนส์ซูมอะไรได้เลยนะฮะในเรื่องของงานวิดีโอนะฮะ และในเรื่องของ งานวิดีโอก็อย่างที่บอกนะฮะเวลาเราจะถ่าย วิดีโอธรรมดาวิดีโอธรรมดาปุ๊บอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะ เดี๋ยวนะฮะ อืมถ้าเราไม่เลือก Beauty นะฮะมันก็จะมีถ้าเราไม่เลือกฟังก์ชันอะไรเนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือก มุมธรรมดามุมเลนส์ซูมแล้วก็มุมกว้างนะฮะในส่วนของมุมกว้างนะฮะ ข้อดีของมันก็คือถึงแม้ว่ามันจะไม่มันจะตั้งค่าจากงานวิดีโอแบบธรรมดาสมมติเรากดงานวิดีโอธรรมดาไปนะฮะในการถ่ายธรรมดานะครับถ้าเรากด ถ้าเรากดถ่ายไปปุ๊บ เนี่ยฮะมันมันจะไม่สามารถที่จะ มันสามารถซูมได้แต่ว่ามันจะไม่สามารถที่จะมามุมกว้างได้นะฮะในเขาเรียกว่าอะไรอย่างต่อเนื่องนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากต่อเนื่องนะฮะแรกแนะนำก็คือให้มาที่มุมกว้างเลย นะฮะถ่ายมุมกว้างเลยปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็เพื่อนๆก็กดในเรื่องของ Record ไปนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเป็นมุมธรรมดาเพื่อนๆก็ ซูมเข้าไปให้มันอยู่ที่ประมาณ เนี่ยฮะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เอ็กซ์ นะฮะมันก็จะเท่ากับเลนส์ธรรมดานะฮะแต่เรื่องในเรื่องของคุณภาพ ของภาพมันก็จะ drop ลงนิดนึงนะฮะแต่ว่ามันก็สามารถทำให้เราถ่ายทั้งมุมกว้างแล้วก็มุมธรรมดาแล้วก็มุมซูมนะฮะเพราะมันซูมเข้าไปได้นะฮะได้อย่างต่อเนื่องนะฮะนี่ฮะนี่คือวิธีที่เราสามารถที่จะแก้สำหรับใครที่ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไร มือถือที่ราคาสูงๆที่มันสามารถที่จะตั้งได้ทุก ระดับของการ ตั้งค่านะฮะในการถ่ายวิดีโอว่าจะสลับเป็นกว้างสั้นยาวอะไรได้ทุกฟังก์ชันนะฮะแต่ถ้าถ้าเป็นตัว เค สามสิบ ตัวนี้นะฮะก็ให้ใช้ มุมกว้างไปเลยนะฮะในเรื่องของการที่จะถ่ายในการต่อเนื่องนะครับเพราะว่าจะใช้ ในมุมธรรมดาปกติเนี่ยมันจะทำไม่ได้นะฮะอันนี้ก็เป็นเทคนิคของการถ่ายวิดีโอของเจ้า Redmi เค สามสิบ นั่นเอง โอเคครับในเรื่องของวิดีโอในเรื่องของรูปภาพนะฮะแล้วก็อะไรต่างๆนานานะเดี๋ยวแอคจะแอคจะลงให้หลังคลิปก็แล้วกันนะฮะแล้วก็ เพื่อนๆจะได้เข้าไปดูในนั้นนะครับส่วนของทั้งหมดทั้งมวลของเจ้า เค สามสิบ วันนี้นะฮะก็ต้องขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะฮะก็เช่นเคยนะฮะถ้าเพื่อนๆอยากให้มีรีวิวดีๆมีข้อมูลดีๆมีเทคนิคอะไรดีๆนะฮะให้เพื่อนรับทราบนะฮะก็อยากให้เพื่อนๆเช่นเคยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะกดกระดิ่งยิ่งดีนะฮะเราจะได้ติดตามกันได้ ทันท่วงทีนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ Test Video Redmi เค สามสิบ ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี ที่ หกสิบ frame rate per second ในที่แสงน้อยนะฮะดูภาพก็โอเคมากเลยเดี๋ยว ลองเทส ดูโอเคมาก โอเค ตอนนี้ test ในความละเอียดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะฮะ ที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี ที่ สามสิบ frame rate per second นะครับ test วิดีโอกล้องหน้า Redmi เค สามสิบ นะฮะ ก็ มุมอาจจะไม่ได้กว้างมากนะฮะ เพราะว่า อ่ากล้อง สองตัวที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยคิดว่าน่าจะ อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็น อ่าเอาไว้ทำในเรื่องของการเบลอฉากหลังมากกว่าที่จะเป็นมุมกว้าง นะฮะ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ test วิดีโอ Redmi เค สามสิบ งานวิดีโอตอนกลางคืน ที่ ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ สามสิบ frame rate per second ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็การสั่นก็ทำงานได้ดี โอเค Redmi เค สามสิบ นะฮะ งานวิดีโอกล้องหน้า ที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate per second นะฮะ ก็จะประมาณนี้ งานตอนกลางคืนต้องมีไฟช่วยหน่อย ถ้าไม่มีไฟนี่คือหมดเลย ประมาณนี้นะครับ